สวัสดีครับ ผมฟรอเซอร์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกกลุ่ม Line Rangers จำนวน 2 กลุ่มนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานก็เพราะว่าผมยุ่งกับการเรียนอยู่นะครับ ทั้งเคลียร์งานเคลียร์อะไรต่างๆนานา ก็เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปเกี่ยวกับ Line Rangers ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ